สาม กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด สวัสดีครับ เอฟ ซี หรือว่าแฟนๆ ทั้งหญิงและชายทุกๆคนทุกท่านฮะผมเจ้าของช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วฮะที่ป.ปลา มาจัด อี พี จำหน่ายแบ่งปันจำหน่ายขายเหรียญให้กับแฟนๆรายการนะฮะก็ดูป.ปลาทักทายไปแล้วก็ดู เหรียญกันไปนะฮะว่าป.ปลานั้น มีเหรียญประมาณไหนกันบ้างมาแบ่งปันฮะ หลักๆก็มีอยู่พอสมควรนะแต่ว่าท่านผู้ชมฮะหลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมป.ปลามีเหรียญเดิมๆมาบ่อยมาทุกคลิปท่านผู้ชมฮะก็เนาะอ่าประมาณนี้ก็เป็นเหรียญที่ ที่ป.ปลาซื้อขายเป็นหลักอยู่แล้วฉะนั้นก็ก็อาจจะมีติดมาทุกรอบ นะฮะเพราะว่า เรารับเข้ามาได้มาเรื่อยๆเล็กอย่างก็เป็นเหรียญที่อะไรที่เห็นมากๆก็เป็นเหรียญหาง่ายฮะเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตเยอะ โอเคเนาะเราทราบข้อมูลคร่าวๆแล้วก็ เรามาดูรายการเหรียญที่ป.ปลามาแบ่งปันกันในคลิปนี้เริ่มกันจากรายการแรกเลยนะท่านผู้ชมป.ปลาจะอขอถ่ายภาพไปอย่างนี้เลยนะฮะนี่คือ เหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาทคือแถวบนทั้งแถวท่านผู้ชมชนิดราคาหนึ่งบาทนะสภาพสวยอยู่นะฮะท่านผู้ชมผ่านใช้แต่ป.ปลาคัดแล้วนะฮะเป็นเหรียญสภาพค่อนข้างสวยครบทั้ง สิบหกวาระฮะหนึ่งบาทที่ระลึกนะฮะ เป็นเหรียญสภาพสวยป.ปลาบวกลบคูณหารแล้ว สวยๆมีอยู่หนึ่งชุดฮะชุดหนึ่งก็มีอยู่สิบหกวาระ ป.ปลาจำหน่ายขายออกในราคาชุดละหกร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ปกติก็จำไม่ได้ท่านผู้ชมตามเพจต่างๆก็น่าจะแพงกว่านี้ด้วยหรือไม่ก็อาจจะถูกกว่านี้ป.ปลาก็ ก็ลองไปพิจารณาดูนะฮะใครอยากได้นะฮะ หนึ่งบาทที่ลึกสิบหกวาระครบชุดฮะ สภาพสวยฮะผ่านใช้แต่สภาพดีนะฮะใครอยากได้ฮะหกร้อยห้าสิบสำหรับใครที่ อยากจะเก็บสะสมเป็นชุดแต่ยังหาไม่ได้ฮะวันนี้ป.ปลามีให้นะฮะเป็นเหรียญแทบจะบางเหรียญแทบจะไม่ผ่านใช้เลยนะท่านผู้ชมแทบจะไม่ผ่านใช้เลยนะฮะ เดี๋ยวป.ปลาให้ดูกันตรงนี้เลยนะฮะโดยเฉพาะเหรียญนี้นะท่านผู้ชมผลิตออกมาเพียงอ่าไหนเอ่ยฮะ หนึ่งล้านเหรียญเองนะฮะป.ปลาไม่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 กลับด้านแล้วนะฮะคิดว่าแฟนๆรายการคงรู้เอาง่ายว่าครบสิบหก วาระครบหนึ่งชุดสำหรับเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะฮะต่อมาท่านผู้ชม อ่ะกองนี้ก็เป็นเหรียญอ่าเป็นเหรียญวาระย่อยๆฮะมีอยู่ไม่กี่เหรียญนะท่านผู้ชมมีอยู่ไม่กี่เหรียญนะ ก็เหรียญละสิบ หกบาทฮะแล้วต่อมาท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเหรียญที่ป.ปลาเคยจัดไว้นะฮะว่าเป็นเหรียญอ่าผลิตออกมาหนึ่งล้านสองล้านเหรียญเนี่ยป.ปลาก็ประกาศรับซื้อไปหลายปีพศ หลายวาระเลยนะฮะก็ง่ายๆว่าท่านผู้ชมฮะ เป็นอ่าน่าจะเป็น หกสิบ ปีสำนักงานนะฮะหกสิบ ปีสำนักงานการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะฮะเหรียญนี้เป็นสภาพสวยนะฮะสภาพผ่านใช้น้อยมากฮะ นี่ก็ใช่ฮะก็ไล่กันลงมานะฮะมีหกสิบปีกับรู้สึกจะเป็นหกสิบปีกับห้าสิบปีฮะ อ่าปอปาไม่ได้ทำรายการจำไม่ได้นะก็รายการไงก็ไลน์มาคุยกับน้องนะเพราะว่าเชื่อว่าอ่าแฟนๆรายการผู้ติดตามอ่ะ ที่มาแบ่งปันเหรียญช่องปอปาเนี้ยก็คงจะไลน์คุยกับน้องตลอดอยู่แล้วต่อมาฮะต่อมาก็เป็นฮะ ร้อยปีฮะถ้าปอปาจำไม่ผิดเนาะ ร้อยปีโรงพยาบาลกลางนะฮะเหรียญนี้ก็เป็นสภาพสวยนะดูท่านผู้ชมน้ำเงายังจับอยู่เลยนะฮะน้ำเงายังจับอยู่เลยนะฮะเหรียญที่สภาพสวยสำหรับเหรียญที่ติดอันดับปอปาจัดไว้หรือว่าที่อื่นจัดไว้เนี่ยก็ราคาไงก็ไปคุยกับน้องน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะสภาพสวยท่านผู้ชมบอกกันตรงๆเนาะต่อมาก็เป็นเหรียญธนาธนาคารออมสินนะท่านผู้ชม ธนาคารออมสินนะฮะอ่ะ ดูนะท่านผู้ชมปอปามีให้มีแบ่งปันนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาอ่าฉลองอ่าพระชนมายุฮะครบประมาณอ่าปอปามองไม่ค่อยเห็นนะแสงไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แปดสิบพรรษาท่านผู้ชมนะก็ดูเอานะท่านผู้ชมแล้วก็มาเป็นกรมศิลปากรแล้วก็มาเป็นธนาคารครุฑวันนี้เหรียญสภาพสวยหมดฮะปอปาคัดไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วต่อมาก็ มาเป็นเหรียญละสิบหกบาทเช่นเดียวกันฮะสำหรับเหรียญย่อยๆมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวาระไม่ซ้ำนะเป็นก็ท่านผู้ชมฮะเหรียญยังไม่ค่อยเข้ามา พบมาเท่าไหร่ก็ถูกจองแล้วก็จำหน่ายขายออกไปหมดนะเนาะก็มีเท่าไหร่เราก็มามาแบ่งปันกันเท่านั้นฮะอืมท่านผู้ชมฮะ อาจจะเร็วนิดนึงเนาะเพราะหลายรายการฮะ ต่อมาก็เป็นเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบฮะ เป็นเหรียญที่หายากติดอันดับที่ยังมีการเล่นหากันอยู่เนาะเป็นการชอบสะสมแล้วก็รับไปจำหน่ายขายแบ่งปันกันอยู่ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบอันนี้จำได้ฮะเหรียญละยี่สิบบาทฮะแถวบนนี้เหรียญละยี่สิบบาทแล้วต่อมาก็มาเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบ สี่สิบแล้วก็มาเป็นสี่สิบสี่นะท่านผู้ชมอ่ะเป็นสี่สิบสี่อันนี้ก็เหรียญละยี่สิบบาทเองท่านผู้ชมนะ เหรียญละยี่สิบบาทเองต่อมาฮะต่อมาก็มาเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามฮะ ปีนี้ก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองฮะตั้งสามปีพศนะสี่อ่าแล้วก็มาเป็นอันดับที่สี่ฮะที่ที่ประปาประกาศวันนี้ก็คือเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ฮะ นี่ก็ยี่สิบบาทนะภาพรวม ราคายี่สิบบาทก็เป็นปีสี่สิบ สี่สี่ อ่าอ่าห้าสี่สี่สี่ปอปาก็งงนะฮะแล้วก็มาสี่สามฮะอืมแล้วก็มาถึงปีห้าสามฮะเหรียญนี้เราจำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะปัจจุบันวันนี้ก็เริ่มหายากกันแล้วอนาคตราคาน่าจะ พุ่งทะยานกว่านี้ถ้าสภาพผิวสวยนะฮะเดี๋ยวปอปาก็ขอพิจารณาแป๊บหนึ่งเนาะอ่าฮะต่อไปก็ซื้อกันตามสภาพนะฮะถ้าสภาพคมชัดปอปาให้ราคาอย่างที่ให้ถ้าสภาพไม่สวยปอปาก็จะขอคัดแล้วล่ะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยสภาพผิวไม่สวยนะฮะสำหรับเหรียญก็อาจจะต้องทำให้หลายๆช่องรวมถึงช่องปอปาเนี่ยปรับราคาลงกันบ้างนะเพราะว่าเหรียญมาเดี๋ยวนี้ไม่สวยเลยท่านผู้ชมอันนี้บอกกันตรงๆเนาะเป็นเหรียญแทบจะไม่มีขอบเลย <laughs> ต่อมาท่านผู้ชมอ่ะเหรียญห้าบาทที่ระลึกฮะ ไม่ซ้ำวาระมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวาระไม่ซ้ำนะแถวบนนี่นะฮะอ่ะหกวาระไม่ซ้ำเราขายออกกันเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะฮะ ยี่สิบห้าบาท ท่านผู้ชมฮะบอกตรงนั้นนักสะสมยังไม่นิยมเล่นหาไปเก็บสะสมนะฮะก็ลองดูเนาะเหรียญห้าบาท ไม่ซ้ำวาระมีอยู่หกวาระนะฮะสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี ก็มีอ่ะแต่เราขายเป็นชุดนะฮะลองลองดูเนาะอ่าก็ เหรียญละยี่สิบห้าบาทฮะสำหรับเหรียญที่ระลึกห้าบาทต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ ชนิดราคาสิบบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันฮะก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวาระท่านผู้ชมห้าวาระฮะเราขายออก อ่าห้าวาระไม่ซ้ำนะฮะเราขายออกในราคาเหรียญละสามสิบบาทท่านผู้ชมสามสิบบาทนะก็ลองดูนะฮะ ต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคายี่สิบบาทฮะ ยี่สิบบาทมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวาระไม่ซ้ำนะเจ็ดวาระไม่ซ้ำอ่ะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะสำหรับเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนิกเกิลเนี่ยปะปาขายออกอืมเหรียญละสี่สิบบาทนะฮะ ก็ปะปาจะพยายามจัดให้ไม่ซ้ำวาระนะหรือว่าใครอยากได้ซ้ำๆก็คุยกับน้องแอดมินเขาเอานะฮะถ้าเกิดรับได้สำหรับ อ่าเหรียญที่ระลึกนิกเกิลสามชนิดราคานะฮะอ่ะก็ใครยังดูไม่ทันอ่ายังยังไม่ อ่า ยังไม่แจ้งพอก็สามารถไลน์คุยกับน้องแอดมินได้นะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะรายการต่อมาเนาะก็เป็น เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าฮะเป็นเหรียญสองบาทสีขาวนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบฮะเหรียญละสิบบาทฮะเหรียญละสิบบาทโอเคเนาะต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญผลิตมากกันเลยฮะสี่ร้อย ห้าร้อยล้านเหรียญกันเลยทีเดียวก็คือหนึ่งบาทฮะ หนึ่งบาท อ่าหนึ่งบาทเรือหงส์ฮะท่านผู้ชมหนึ่งบาทเรือหงส์อ่ะเดี๋ยวดูกันเนาะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะเหรียญละหกบาทเท่านั้นเองเท่านั้นเองนะฮะ ต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญอ่า นี่คือเหรียญหนึ่งบาทเช่นเดียวกันฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โอเคนะฮะเหรียญละหกบาทเช่นเดียวกัน แล้วต่อมาท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกฮะ กาญจนาภิเษกเนาะ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ก็ประมาณสิบห้าบาทนะฮะ สิบห้าบาทอนาคตราคาจะน่าจะปรับตัว รับซื้อเข้านี่ลงแน่นอนท่านผู้ชมเพราะว่าดูแล้วไม่มีไม่มีนักสะสมท่านใดนิยมสักเท่าไหร่ฉะนั้นปอปาจะปรับราคาลงแน่นอนอนาคตนะฮะ อนาคตลงแน่นอนโอเคเนาะต่อมาท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเหรียญ ห้าบาทครุฑผาฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นเหรียญห้าบาทขนาดใหญ่นะฮะห้าบาทขนาดใหญ่ใครอยากได้เนาะเหรียญนึงก็ประมาณหกสิบบาทฮะหกสิบบาทยังไม่ขึ้นราคานะฮะยังไม่ขึ้นราคาแต่ปอปาให้ราคา ขายแล้วเรียบร้อยแล้วนะจากสามสิบเป็นสี่สิบบาทฉะนั้นราคาขายออกสำหรับปอปาขายออกก็ยังราคาเดิมก็คือหกสิบบาทนะฮะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะต่อมาฮะเป็นคุดเฉียง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะ เหรียญนี้ก็จำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง โอเคนะฮะ สงสัยจะถึงรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้แล้วนะก็เป็นเหรียญ ห้าบาทคุดเฉียงเช่นเดียวกันฮะ น่าสะสมท่านผู้ชม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะ ปอปาขายออกเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะก็หลายรายการที่ปอปาทำมาก็ อ๋อท่านผู้ชมฮะ ปิดรายการก็คือเป็นเหรียญเอางี้เนาะเกือบจะลืมฮะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ ท่านผู้ชมฮะเหลืออยู่หนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ใครอยากได้ฮะมีอย่างละเหรียญเองฮะของยังไม่เข้ามาท่านผู้ชมช่องประปานั้นได้การตอบรับจากแฟนรายการค่อนข้างจะ ดีกว่าเดิมก็คือจำนวนมากกว่าเดิมสำหรับผู้มาขอแบ่งปันเหรียญจากช่องของปอปานะนับจากสี่เดือนที่ผ่านมาก็เกินที่ปอปากำหนดไว้ วันนี้ปอปาฝากขอบคุณสำหรับผู้ติดตามช่องของปอปาทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายทุกๆคนทุกท่านนะฮะที่ให้ความกรุณาเข้ามารับชมคลิปทางช่องของปอปามากไปกว่านั้นก็สำหรับผู้ผู้คอมเมนต์เข้ามาฮะถึงแม้ว่าปอปาจะไม่ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์ตรงนะฮะแต่ปอปาก็จะพยายามยอมรับว่าปอปาทำงาน ยุ่งฮะแต่สนุก ปอปาบอกว่ายุ่งกับงานเนี่ยอย่าคิดว่าเอ้ยไม่กล้าคอมเมนต์มาอะไรมาท่านผู้ชมฮะปอปาสนุกกับงานแต่ปอปาทำหน้าที่หลายอย่างเนาะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่เข้ามาขอแบ่งปันเหรียญจากช่องของปอปาเพื่อไปสะสมหรือว่าจำหน่ายขายต่อแล้วก็ขอบคุณไปยัง ผู้ที่ส่งเหรียญ ขายแบ่งปันให้กับช่องของป.ปลาฮะอาจจะเจอปัญหากันเล็กๆน้อยๆก็ กราบขอโทษกราบประทานอภัยฮะอภัยให้กันเกิดเป็น รับอาชีพเดียวกันเนาะก็เราไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันหน้าก็เราก็มาพูดมาคุยกันใหม่ป.ปลาอาจจะไม่มีเวลามาทักทายบ่อยสักเท่าไหร่นักก็ถือโอกาสทักทายกันตรงนี้แล้วก็ฝากขอบคุณกันตรงนี้ฮะโอกาสหน้าเราจะร่วมงานกันต่อไปจะร่วมงานกันไปเรื่อยๆวันที่สามกรกฎาคมป.ปลามาขายเหรียญ จบแล้วฮะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ